ศาสตร์แห่งความสุขตอนที่ 2 ทำไมเรามีความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับความสุขครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Start with Wai Podcast จุด Start ความคิดและแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจออนไลน์ไปกับผม ไวยธนาวัฒน์มาลบุปผาผู้ร่วมก่อตั้งไพรซ่าครับ episode นี้เนี่ยจะมาพูดคุยต่อจาก episode ที่แล้วนะครับ ถึงวิชาออนไลน์ที่ผมกำลังเรียนอยู่นะครับ The Science of Well-being ศาสตร์แห่งความสุข ใน episode ที่แล้วเนี่ย key สำคัญที่ Professor ซานโตสแห่ง Yale University ได้ทิ้งท้ายเอาไว้เนี่ยสรุปเป็นภาษาอังกฤษว่าอย่างนี้เนาะ Most of the things we think make us happy don't make us as happy as we think คือสิ่งอะไรก็ตามที่เราคิดว่ามันจะทำให้เรามีความสุขแน่ๆเลยอะจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านั้นมันไม่ได้ทำให้เรามีความสุขอย่างที่เราคิด ตรงไปตรงมาขนาดนั้นนะครับ สิ่งที่เราคิดว่าจะทำให้เรามีความสุข ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองเยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นของเจ๋งๆ ของแพงๆนะครับ ของฟุ่มเฟือยต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความรัก ความสัมพันธ์ที่ดี การแต่งงาน ไม่ว่าจะเป็นการได้เกรดดีๆนะครับ นักศึกษาที่เรียนในเยลนะครับ ก็อยากได้เกรดดีๆ สิ่งของเหล่านั้นเนี่ยนะครับล้วนแล้วแต่มันไม่ได้ที่จะทำให้เรามีความสุขได้มากอย่างที่เราคิดคำถามที่สำคัญต่อมาก็คือ แล้วมันเพราะอะไร แล้วทำไมอะไรกันนะ ที่มันทำให้เราเนี่ยมีความเชื่อผิดๆแบบนั้นนะครับ ใน episode นี้จะเล่าถึงเหตุผล 3 ประการที่ Professor ซานโตสเขาเล่าว่านี่แหละคือเหตุผลที่ทำให้เราเนี่ยมี misconception นะครับ หรือ Professor Santos เขาเรียกว่า miswanting นะครับ miswanting คืออะไร คือความอยากได้แบบผิดๆอ่ะนะครับ คือเราคิดว่าเราได้มันมาแล้ว มันจะทำให้เรามีความสุขได้มากแน่ๆเลย แล้วก็แบบโอ้โหมีความสุขได้ยาวนานแน่ๆเลย แต่จริงๆไม่ใช่ มันคือ miswanting คือความอยากได้แบบผิดๆนะครับ เหตุผลที่ 1 ความนึกคิดของเราเนี่ยมันไม่ได้คำนวณในเชิงค่าที่แน่นอน หรือภาษาอังกฤษคือ absolute number นะครับ ไม่ได้คิดว่า เฮ้ย ถ้าฉันมีเงินเดือน1 ล้านบาท ฉันต้องมีความสุขแน่ๆเลย ถ้าฉันมีเงินเดือน 2 ล้านบาท จะมีความสุขเป็น 2 เท่าของคนที่มีเงินเดือน 1 ล้านบาท ถ้าฉันมีเงิน 100 ล้านบาท ฉันจะมีความสุขเป็น 100 เท่าของคนที่มีความสุขของคนที่มีเงิน 1 ล้านบาท ความนึกคิดของเราไม่ได้คิดในเชิงนั้นแต่มันคิดในเชิงเปรียบเทียบ นะครับมาละนะครับ โอเค Professor Santos เขาบอกว่างานวิจัยนะครับมีออกมารองรับเลยนะครับเขาทำงานวิจัยแบบนี้ครับย้อนกลับไปงานวิจัยปี 1995 ของ Medweg งานวิจัยตัวนี้เนี่ยเขาไปศึกษาถึงคนที่แข่งกีฬาโอลิมปิกนะครับเวลาเราแข่งกีฬาเนี่ยก็จะมีคนที่ได้เหรียญทองเหรียญเงินแล้วก็เหรียญทองแดงนะครับงานวิจัยตัวนี้เนี่ยต้องการที่จะเข้าไปศึกษาครับว่าคนที่ได้เหรียญทองเหรียญเงิน หรือเหรียญทองแดงเนี่ยใครกันนะที่มีความสุขมากที่สุด นะครับโอเคเอาอันที่1ก่อนเหรียญทองแน่นอนคนที่ได้ที่1เนี่ย มีความสุขแน่นอนคือได้เหรียญทองเลยคือชนะทุกคนแน่นอนเขามีความสุข แต่อยากจะเจาะลงไปว่าแล้วคนที่ได้เหรียญเงินกับเหรียญ ทองแดงเนี่ย ระหว่าง2คนนี้ใครมีความสุขมากกว่ากันนะครับจากงานวิจัยพบว่า คนที่มีความสุขมากกว่าคือคนที่ได้เหรียญทองแดง นะครับคนที่ได้เหรียญเงินกลับกลายเป็นว่ามีระดับของความสุขหรือความพึงพอใจเนี่ยน้อยกว่าคนที่ได้เหรียญทองแดงด้วยซ้ำเพราะอะไรรู้ไหมครับงานวิจัยตัวนี้ค้นพบว่าความสุขของคนเราเนี่ยเกิดจากการเปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบคือต้องบอกว่าคนที่ได้เหรียญเงินกับคนที่ได้เหรียญทองแดงเนี่ยมีจุดเปรียบเทียบแตกต่างกัน คนที่ได้เหรียญเงินจุดเปรียบเทียบของเขาก็คือคนที่ได้เหรียญทองเขาคิดว่าเฮ้ยอีกนิดเดียวก็จะได้เหรียญทองแล้วอะแต่คือไม่ถึงว่าแพ้คนที่ได้เหรียญทอง ทำให้ระดับความสุขเนี่ย แบบไม่สุดอะนะครับถึงแม้จะได้ที่2นะ แต่ ขณะเดียวกันคนที่ได้เหรียญทองแดงเนี่ยเขามีจุดเปรียบเทียบแตกต่างกันเขาไม่ได้เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนที่ได้เหรียญทองแต่เขาไปเปรียบเทียบกับคนที่ไม่ได้เหรียญเลย นะครับคนที่ไม่ได้ติดท็อป3เลยด้วยซ้ำที่4ที่5นี่คืออดได้เหรียญไปเลยอะทำให้เขารู้สึกโอ้โหฟินละเกือบจะไม่ได้เหรียญละฉันยังได้เหรียญมาเว้ยดีใจจังนะครับจากการศึกษาตัวนี้เนี่ยทำให้ค้นพบเลยนะว่าความสุขของคนเรานะครับมันไม่ได้เป็นแบบค่าที่แน่นอนนะครับถ้ามันเป็นค่าที่แน่นอนแปลว่าคนที่ได้เหรียญเงินต้องมีความสุขมากกว่าคนที่ได้เหรียญทองแดงถูกไหมแต่ไม่ใช่นะครับกลับกลายเป็นคนละอย่างกันเลยด้วยซ้ำ นะครับ มากไปกว่านั้นนะครับแล้วถ้าพูดถึงเรื่องของเงินเงินทองทองล่ะนะครับพูดถึงเรื่องรายได้พูดถึงเรื่องเงิน นะครับ งานวิจัยอีกตัวหนึ่งนะครับไปถามครับว่าคนที่ได้เงินนะครับคนที่ได้เงินเดือน 30,000 บาทนะครับ 30,000 บาทนะครับจริงๆเขาทำในหน่วย US นะแต่ผมเทียบเป็นเงินบาทง่ายๆแล้วกันเขาไปถามคนที่ได้เงินเดือน 30,000 บาทว่าhow much salary do you need นะครับถามคนที่ได้เงินเดือน 30,000 บาทผลปรากฏว่าเขาตอบว่า เขาต้องการอยากได้เงิน 50,000 บาทต่อเดือน ไปถามคนที่2คนนี้เนี่ยมีเงินเดือน 100,000 บาท นะครับว่าตกลงแล้วคุณอยากได้เงินเดือนเท่าไหร่ เขาตอบว่าเขาอยากได้เงินเดือน 250,000 บาท แปลว่าอะไรแปลว่าความต้องการของคนเราเนี่ยมันขยับขึ้นไปเรื่อยๆตามระดับที่เราบรรลุแล้วนะครับงานวิจัยยังลงลึกต่อไปโดยเฉลี่ยเขาบอกว่าเมื่อเรามีรายได้นะครับเมื่อเรามีรายได้เท่าไหร่นะครับเราจะมีความต้องการมากขึ้นกว่ารายได้ที่เรามีแล้วเนี่ยมากไปกว่าระดับที่เรามีแล้ว 40% แปลว่าสมมติเรามีรายได้ทั้งหมดโดยเฉลี่ยสมมติเรามีเงินเดือน 10,000 บาทนะครับเราจะอยากมีรายได้ 14,000 บาท ถ้าเรามีรายได้แล้ว 100,000 บาทโดยเฉลี่ย คนทั่วไปโดยเฉลี่ยเขาจะอยากมีรายได้ 140,000 บาท ถ้าคุณมีรายได้ต่อเดือน1ล้านบาท คุณก็ยังคงอยากจะได้มีรายได้ 1,400,000 บาทถ้าคุณมีรายได้100ล้านบาทคุณจะอยากมีรายได้140ล้านบาท แบบนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดนะครับเพราะว่าความต้องการของเราเป็นความต้องการแบบเปรียบเทียบ กับตัวของเราเองและกับคนอื่นด้วยนะครับกับคนอื่นยังไงครับ มีการศึกษาอีกครับมีการศึกษาแบบนี้ครับว่า อันนี้เขาไปศึกษาว่า ปี 1996 งานศึกษาวิจัยตัวนี้ของนักวิจัยชื่อว่าคลาร์กกับคนที่ชื่อว่าออสเวลล์นะครับ เขาศึกษาว่า ในบริษัทนะครับ ความพึงพอใจของเงินเดือนของเราเนี่ยมันเฉพาะกับเงินเดือนของตัวเราไหมผลปรากฏว่าเขาค้นพบว่าไม่ใช่ ความพึงพอใจของเงินเดือนเราเนี่ยมีปัจจัยที่สำคัญเมื่อเทียบกับเงินเดือนของเพื่อนๆด้วย มาละนะครับมาละนะครับแปลว่าอะไรครับแปลว่าเรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ยเราจะมองเป็นตัวเปรียบเทียบและถ้าสมมติว่าเฮ้ยเราไปสืบรู้หรือเราได้ข่าวมาว่าเฮ้ยเพื่อนที่มันอยู่ทีมเดียวกับเราเลยเนี่ยนะครับแล้วก็แบบโอ้โหก็ไม่ได้แบบขยันมากไปกว่าเราสักเท่าไหร่เนี่ยแต่เขาได้เงินเดือนมากกว่าเราถึง2เท่าตัวเราจะรู้สึกยังไง นะครับเมื่อเรารู้แบบนี้แล้วเนี่ยความนึกคิดของเราเนี่ยนะครับมันโปรแกรมมาว่าให้เรามีความนึกคิดแบบเปรียบเทียบ ไม่ว่าเราจะมีเงินเดือนสูงแล้วสมมติเราได้เงินเดือน 100,000 บาทแล้วเรารู้สึกพอใจระดับหนึ่งแล้วแต่เรารู้ว่าเฮ้ยไอ้เพื่อนคนนั้นเนี่ยได้เงินเดือน 200,000 บาท เป็นไปได้ยังไงนะครับเราจะรู้สึกแบบไม่พอใจขึ้นมาทันทีนะครับงานวิจัยตัวนั้น ออกมาในทิศทางนี้ชัดเจนเลยครับว่าเมื่อเรารู้ว่านะครับเมื่อเรารู้ว่า if coworker have higher salary you are less happy with your job ทำให้เราแบบไม่มีความสุขไปกับงานที่เราทำอยู่เลยนะครับเพราะเรารู้ว่าเฮ้ยไอ้เพื่อนที่ทำงานกับเราเนี่ยมันมีเงินเดือนเยอะกว่าเรา นะครับแบบนี้เป็นต้นนะครับ โอเค แล้วก็ ลงลึกไปอีกนะครับ จากการที่สมองของเรามันโปรแกรมมาด้วยการเปรียบเทียบแล้วเนี่ย ในยุคนี้นะครับ ในยุคนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นยุคที่เรารับสื่อจากหลากหลายช่องทางนะครับ เอายุคก่อนหน้านี้ทีวีก่อน มีงานวิจัยบอกว่า เมื่อเรายิ่งดูทีวีมากขึ้นเรื่อยๆ ดูทีวีมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มันจะทำให้เรารู้สึกว่า รายได้ของคนอื่นๆนะครับ รายได้ของคนอื่นๆรอบๆตัวเราหรือในสังคมมากกว่าเรา แปลว่าสื่อเนี่ยมันบอมบาดเรา มันทำให้เรารู้สึกว่าเรารายได้น้อยจัง คนอื่นรายได้เยอะกว่าเรา อันนี้งานวิจัยบอกมาแบบนี้นะครับ และ เขาบอกอีกว่าในทุกๆ ถ้าเราดูทีวีมากขึ้น สัปดาห์ละ 1 ชั่วโมง นะครับ มันจะมีแนวโน้มให้เราเนี่ย spending extra $4 per week คือมันมีแนวโน้มให้เราเนี่ยใช้จ่ายเงินมากขึ้นกว่าปกติประมาณโดยเฉลี่ย 4 ดอลลาร์ต่อสัปดาห์ แปลว่าพวกสื่อต่างๆเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าทำให้เราเป็นพวกวัตถุนิยมอะทำให้เราแบบเฮ้ย เราอยากได้ของที่เราไม่มี เราเห็นคนโน้นมีของแบบนั้นเราอยากได้ เราเห็นคนนั้นกินอาหารแบบนั้นเราอยากกินแบบนี้เป็นต้นนะครับ และโดยเฉพาะในยุคนี้โอ้โหมันโดนมากๆเลยว่ายุคนี้เนี่ยเรารับสื่อทางหลักไม่ใช่ทางทีวีไปละ ในยุคนี้คน Gen Y Gen Z นะครับรับสื่อทางโซเชียลมีเดียทำให้ความนึกคิดของเราเนี่ยโอ้โหยิ่งมีการเปรียบเทียบกันยิ่งไปใหญ่เลยนะครับเราเห็นเพื่อนโพสต์นั่นโพสต์นี่โพสต์ว่าเขาขับรถยี่ห้อนั้นโพสต์ว่าเขาใส่นาฬิกายี่ห้อนี้โพสต์ว่าเขาแต่งตัวสวยๆแบบนั้นแบบนี้นะครับยิ่งทำให้เรามีความยึดติดกับวัตถุมากขึ้นไปอีก นะครับมีงานวิจัยนะครับบอกว่ายิ่งเราใช้เวลากับ Facebook มากเท่าไหร่นะครับทำให้ self-esteem หรือความเคารพตัวเราเองเนี่ยน้อยลงเท่านั้น นี่มีงานวิจัยเลยนะครับไม่ได้โจมตีโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งผมคิดว่าการใช้โซเชียลมีเดียอย่างถูกวิธีเป็นอะไรที่ดีนะครับ โอเค ก็อันนี้เป็นเหตุผลแรกนะครับเหตุผลแรกก็ยังมีอีก2เหตุผลที่ Professor Santos เขาบอกว่าอะไรที่ทำให้เราแบบมี miswanting หรือความอยากได้ผิดๆนะครับเหตุผลที่2ไปที่เหตุผลที่2กัน ความนึกคิดของเราเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาให้ทำความเคยชินกับสิ่งต่างๆนะครับแปลว่าอะไรครับแปลว่า สมมุติว่าเฮ้ยเราไม่เคยขับรถแพงๆมาก่อนนะครับเราพยายามทำงานหนักเราพยายามเก็บเงินนะครับแล้วเราก็เชื่อว่าถ้าเราได้ขับรถยี่ห้อเบนซ์ขับรถยี่ห้อ BMW นะครับเราต้องมีความสุขมากแน่ๆเลยชีวิตนี้เราจะมีความสุขไปอีกยาวแน่ๆเลย ผลปรากฏว่างานวิจัยบอกว่า ความคุ้นเรียกว่าความนึกคิดของเราเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาให้เรา ทำความเคยชินกับสิ่งต่างๆและเมื่อเราเคยชินแล้วความรู้สึกพึงพอใจกับชีวิตของเราเนี่ยมันก็จะลดน้อยถอยลงไปสู่ระดับเดิม นะครับคล้ายๆกับตอนที่แล้วที่ผมเล่าให้ฟังถึงการแต่งงานการมีชีวิตคู่นะครับตอนที่เตรียมแต่งงานเนี่ยโอ้โหความสุขมากเลยจนพีคตอนวันแต่งงานแต่เมื่อแต่งงานไปปีที่1ปีที่2ปีที่3ปีที่4ความสุขมันลดลงมาอยู่ระดับเดิมเป๊ะเลยนะครับเช่นเดียวกันกับสิ่งของต่างๆนะครับคุณซื้อ iPhone รุ่นใหม่ iPhone รุ่นใหม่ออกมาคุณไปต่อคิวซื้อมาใช้เป็นคนแรกๆเลย กว่าเพื่อนๆเลยเพื่อนๆคุณยังไม่มีเลยคุณรู้สึกฟินมากคุณได้ใช้ของใหม่ๆ Advanced สุดๆนะครับแน่นอนตอนที่คุณได้มันมาเนี่ยแล้วคุณใช้คุณรู้สึกฟินคุณรู้สึกมีความพึงพอใจกับไลฟ์สไตล์กับชีวิตของคุณแต่เมื่อคุณใช้ไปเรื่อยๆคุณก็เริ่มชินเดือนที่1เดือนที่2เดือนที่3เดือนที่4คุณก็ชินมันก็เป็น iPhone รุ่น1เท่านั้นเองนะครับโอเคอันนี้คือเหตุผลที่2แล้วเหตุผลที่3นี่โอ้โหของผมนี่ฟังไปแล้วผมสะอึกเลยทีเดียวเหตุผลที่3เขาบอกว่า และคุณเนี่ยไม่ได้ตระหนักด้วยนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยความนึกคิดของคุณเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาให้ทำความเคยชินกับสิ่งต่างๆคุณไม่ได้ตระหนักเลย นะครับคุณไม่ได้ตระหนักถึงข้อนี้เลย คุณไม่ได้ตระหนักเลยว่าเฮ้ยการที่คุณไขว่คว้าสิ่งต่างๆเข้ามาเนี่ย นะครับตอนแรกคุณก็อาจจะคิดว่ายิ่งคุณไขว่คว้าสิ่งต่างๆเข้ามาวัตถุต่างๆที่คุณอยากได้กระเป๋าแบรนด์เนม นะครับนาฬิกาหรูๆนะครับคุณแค่คิดว่าเฮ้ยถ้าคุณได้มันมาเนี่ยคุณต้องฟินแน่ๆเลยคุณต้องมีความสุขแน่ๆเลยแต่คุณไม่ได้ตระหนักเลยนะว่า เมื่อคุณได้มันมาแล้วเนี่ย มันจะทำให้คุณมีความสุขไปได้ยาวนานแค่ไหน คุณคิดแหละว่าคุณต้องมีความสุขแน่ๆเลยในวันแรกๆที่คุณใช้แต่คุณไม่ได้ตระหนักหรอกนะว่าเมื่อมันนานวันเข้านานวันเข้าความสุขนั้นมันจะยังติดตัวคุณไปหรือเปล่าคุณไม่ได้ตระหนักเลยซึ่งในความจริงละไม่เลย มันไม่ได้ติดตัวคุณไปยาวนานสักขนาดนั้นวัตถุเงินทองต่างๆนะครับงานวิจัยทั้งหมดเนี่ยมีออกมารองรับว่ามันไม่ได้ทำให้คุณมีความพึงพอใจกับชีวิตคุณในระยะยาวในลักษณะนั้นนะครับอันนี้คือ3เหตุผลที่ Professor Santos เขามาบอกนะว่า3เหตุผลนี้แหละที่ทำให้คุณมีสิ่งที่เรียกว่า miswanting ความต้องการแบบผิดๆโอเคก็หมดเวลาแล้วครับเดี๋ยวคอยติดตามกันใน episode ถัดไปนะครับว่าแล้วเราจะจัดการกับความต้องการแบบผิดๆนี้ ได้อย่างไรนะครับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามกันอย่าลืมกด subscribe Start with Wai Podcast ทั้ง YouTube และบนช่องทาง podcast ทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดตอนถัดไปที่ผมจะมา เล่าให้ฟังวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามกันสวัสดีครับ